บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้น เจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว การเจริญภาวนานั้นเป็นการสร้างบุญสะสมไว้ที่ถือได้ว่าได้บุญบารมีมากที่สุด และสิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นแก่นแท้และได้บุญสูงกว่าฝ่ายศีลมากนัก เพราะว่าการเจริญภาวนาเป็นการเน้นระงับการทำความชั่วทางใจ คือเป็นการซักฟอกจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธองค์กล่าวเอาไว้ว่า แม้จะรักษาศีล 227 ข้อ หาได้ด่างพร้อยถึง 100 ปี ก็สู้การทำสมาธิ ภาวนา เพียงแค่ชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนานั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ข้อที่ 1 การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา การทำสมาธิแบบสมถภาวนา คือการกำหนดใจให้นิ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียว ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม ขอให้เพียงแต่ใจอยู่นิ่ง ไม่วอกแวก ก็คือเป็นสมาธิ ถ้าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด และคนไทยเราคุ้นเคยที่สุดก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ การกำหนดจิตด้วยการสวดมนต์นี้จะทำให้จิตนิ่งอยู่ที่บทสวด ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำสมาธิระดับต้นขั้นที่หนึ่ง หรือที่เรียกว่าคณิกะสมาธิ ข้อที่สอง การเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นต่างไปจากความเป็นสมาธิ ตรงที่สมาธิเป็นเพียงการทำใจให้สงบนิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เพียงอารมณ์เดียวแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่ได้นึกถึงอะไร แต่การเจริญปัญญาคำพระท่านว่าวิปัสสนาไม่ใช่ทำให้แค่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น การเจริญปัญญานั้นเป็นการคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุผลในสภาวะที่เป็นธรรมและความจริงในแต่ละสรรพสิ่งว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ คือทุกอย่างเป็นสภาพที่ไม่อาจทนอยู่ในสภาพเดิมได้ เกิดขึ้นแล้วไม่อาจทรงตัวต้องเปลี่ยนแปลงไป ทำให้อารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงไปตามวัตถุ ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ตามมา และสุดท้ายคือสิ่งไม่มีตัวตน และไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน หรือเป็นของของใคร ใดๆทั้งสิ้น ผลของการเจริญสมาธิและปัญญาจะทำให้พบกับความสุขที่แท้จริงได้อย่างไร ความสุขที่ได้จากการเจริญภาวนานั้น เป็นความสุขที่เรียกได้ว่าละเอียดกว่าความสุขทางกายมากมายนัก และมีถึง3ขั้น คือมีความสุขในปัจจุบัน สุขในโลกหน้า และมีความสุขเป็นที่สุด คือนิพพาน 1. ความสุขในปัจจุบัน เมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องต้น เพียงแค่ปล่อยวางใจให้ผ่อนคลายกับเรื่องราวต่างๆได้ ก็จะเกิดผลบุญขึ้น คือใจที่เป็นสุขที่ได้ปล่อยวาง ได้พบกับความสุขใจ ขั้นพื้นฐาน ได้แก่ เมื่อหลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข จะนั่ง นอน ยืน หรือเดิน ไม่ว่าอิริยาบถไหนๆ ก็มีความสุขทั้งนั้น สุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว พระท่านว่า นัตถิ สันติปะรัง สุขัง สุขอื่นนอกจากหยุดนิ่งนั้นไม่มี 2. ความสุขในโลกหน้า ความสุขในระดับขั้นต่อไป คือเมื่อได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสวยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขขึ้นไปในโลกหน้า เพราะการที่เราจะไปสู่สุคติ หรือภพที่ดีนั้น ขึ้นอยู่กับความมอง ความใสของจิตเป็นหลัก หากก่อนตายมีจิตใจที่ผ่องใสเป็นสุข ก็มีสุคติเป็นที่ไป หากก่อนตายมีความขุ่นข้อง เป็นทุกข์ ก็มีทุกขติเป็นที่ไป ตามหลักกรรมแห่งอาสันกรรม 3. ความสุขอันเป็นนิพพาน การเจริญภาวนานั้นเป็นเหตุให้หลุดพ้นจากกิเลส หากหมั่นเพียรฝึกฝนจนกระทำสำเร็จ จนสิ้นกิเลสในภพชาติปัจจุบัน ก็จะทำให้จิตหลุดพ้น ไม่ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีก อันหมายถึงพระนิพพาน ซึ่งความสุขแบบนี้มีแต่พระพุทธเจ้ากับเหล่าพระอรหันต์เท่านั้นที่สามารถไปถึงได้ หากเราต้องการที่จะไปถึงความสุขพ้นทุกข์ไปตลอดกาลในภพชาติปัจจุบันก็ต้องพยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆ หากไม่ถึงนิพพานในชาตินี้ชาติหน้าก็จะถึงได้แน่นอนต้องหมั่นสะสมบุญบารมีไป และต้องมีเคล็ดวิธีการฝึกสมาธิ และการเจริญปัญญาที่ถูกต้องจากผู้ที่รู้จริงเท่านั้น การสร้างและสั่งสมบุญนั้นจึงเป็นงานสำคัญของชีวิต ควรที่เราจะต้องกระทำให้เป็นนิสัยจนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งไปเลยดังที่บรรพบุรุษของเราเคยกระทำมาโดยคนโบราณนั้นถึงกับมีคติในการสร้างบุญบารมีเอาไว้ว่า เช้าใด ยังไม่ได้ให้ทานหรือทำทานเช้านั้นก็อย่าเพิ่งกินข้าว วันใด ที่ยังไม่ได้สมาทานศีลเพื่อที่จะตั้งใจรักษาศีลวันนั้นก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดที่ยังไม่ได้สวดมนต์นั่งเจริญสมาธิภาวนาคืนนั้นก็อย่าเพิ่งเข้านอน ลองถ้าเราตั้งเงื่อนไข การสร้างบุญซึ่งไม่ใช่เรื่องทำยากเลยไว้เช่นนี้เมื่อทำจนเป็นนิสัยมันก็จะติดตัวเราไป และยังประโยชน์ให้เกิดกับคนรอบข้างไปด้วยเพราะเขาจะพบความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็จะเริ่มเกิดศรัทธาหันมาทำตามเป็นการพากันสร้างบุญกลุ่มให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก เมื่อสร้างบุญมาดีแล้วบุญนี้จะเก็บไว้กับตัวเสียก่อนเมื่อสร้างให้มากๆยิ่งดีเพราะเมื่อถึงเวลานำไปใช้แล้วจะได้มีใช้ไม่ขาดแคลนดังคำสอนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านกล่าวเป็นอมตะวาจาว่า บุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ยก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อนเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วยมิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัวเมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้ามันสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเองจงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพองค์ใด จะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า